วันนี้จันเจ้าพาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับตะเล่พาทำพาเที่ยวกับจันเจ้าพาเที่ยวตะเล่ไม่ได้ไปนะครับวันนี้ ก็ส่งตัวแทนไปแทนนะครับและนี่เป็นสกายวอล์คจังหวัดกาญจนบุรีนะครับตะเล่ยังไม่เคยไปเลยนะครับ ก็ให้จันเจ้าเขานำร่องไปก่อน ไปสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวตะเล่ค่อยตามไปที่หลังนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะได้ไปเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ เพราะว่าสวนไร่ยังไม่เตียนเลย คนจะพลุกพล่านนิดนึงครับ วันนี้เป็นวันหยุดเนี่ยเด็กๆก็ มีคนพาไปเที่ยวนะครับ ไปคนเดียวนะครับ แล้วก็มีคนขับรถให้คนหนึ่ง แหมน่าอิจฉาจังเลยนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศในเรื่องของ จังหวัดกาญจนบุรีข้างล่างก็เป็นที่ขายของกันนะครับ บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้นะครับ น่าดูน่าชมอยู่เหมือนกัน บริเวณนี้เนี่ยเป็นใกล้ๆทางรถไฟสายมรณะนะครับ ที่จะวิ่งขึ้นมาน้ำตกไทรโยคนั่นแหละ ตรงนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำแควน้อยนะครับ ไหลจากเขื่อนวชิราลงกรณ์ลงมานะครับ จะมีแพเที่ยวแพเทคแพลากเยอะแยะมากมายนะครับ คนส่วนใหญ่ที่จะมาเที่ยวกันก็อยู่จังหวัดกาญก็อยู่บริเวณนี้แหละนะครับ ไม่ใช่ว่ามาถึงเขื่อนวชิราลงกรณ์เลยแต่นี่เป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ ก็ขอจบคลิปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ